นี่คือต่อให้ใครไม่รักค่ะ Project H นะคะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ไล่กันมานะคะสำหรับแนะนำให้เป็นแฟนเราค่ะ Sad Movie และเริ่มต้นกันที่ลังเลสำหรับพีพีกิจกับตอนนี้นะคะห้าโมงเย็นยี่สิบเอ็ดนาที ก็ต้องบอกเลยว่าเมื่อตอนสักสามโมงกว่าๆฝนทำท่าจะตกบางคนอาจจะรีบออกจากออฟฟิศแต่วันนี้อ่ะอยู่ๆฟ้าฝนก็เป็นใจสบายๆไม่ต้องเดือดร้อนกันมากแล้วนะคะเย็นวันนี้มีอะไรมาอัปเดตคุณผู้ฟังข้อที่หนึ่งเราต้องอัปเดตกันเรื่องของออมสินก่อนนะคะออมสินจัดเต็มฝากสลากออมสินพิเศษสองปีแบบใบสลากและแบบดิจิทัลวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่ารวมหกสิบล้านบาทโดยลุ้นแรกลุ้นรับเงินรางวัลพิเศษรางวัลละสามล้านบาทจำนวนสิบรางวัลและมาลุ้นกันต่อนะคะกับรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้านบาทออมสบายลุ้นสนุกฝากง่ายๆได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือผ่านแอปพลิเคชัน MyMo เราย้ำคุณผู้ฟังแบบนี้ทุกวันนะคะย้ำกันบ่อยๆและสิ่งที่ต้องย้ำด้วยก็คือ ทั้งนี้ถอนก่อนฝากครบหกเดือนหักส่วนลดตามอัตราที่ธนาคารกำหนดตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสามสิบมิถุนายนนะคะหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่อัปเดตกันส่วนเรื่องที่สองคุณผู้ฟังของเรานะคะรายงานมาน้ำมันกลุ่มแก๊สโซฮอลนะคะปรับขึ้นห้าสิบสตางค์พรุ่งนี้เวลาตีห้านะคะนั่นหมายถึงอ่าวันนี้เติมทันก็เติม save ห้าสิบสตางค์ถามว่าเอาไหมเอาค่ะตอนนี้เอาทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะคุณผู้ฟังคะส่วนใครที่อยากฟังเพลงนะคะแน่นอนถ้าเพลงไหนเปิดไปแล้วแล้วคุณอยากฟังซ้ำหรืออยากฟังนักร้องคนเดิมโอกาสคุณจะมีช่วงเวลาใกล้ๆหกโมงนะคะประมาณสักห้าโมงครึ่งเราจะเปิดสายให้คุณผู้ฟังได้เล่นเกมลงทะเบียนไปด้วยกันศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สามและถามว่าวันนี้มีข่าวอะไรอีกสำหรับใครที่ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ คุณผู้ฟังมีอยู่วันหนึ่ง จำได้ไหมสักสองสามวันมันจะมีเหมือนทักแชทมาแล้วเป็นรูปเปิ้ลปทุมราชอ่ะ แล้วอ้อมก็เห็นแล้วอ้อมก็เอ๊ะ อะไรวะมีใครมา add ไลน์ เอ่อ อะไรกับเราหรือเปล่าปรากฏว่าตอนนี้นะคะก็กลายเป็นว่าทาง ไลน์ B ไลน์ บี เค นะคะก็แถลงการว่ามันเป็นโฆษณาสินเชื่อของบริษัทเป็นภาพของคุณเปิ้ลปทุมราชเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นะคะก็ขอโทษไปยังตัวคุณเบิ้ลด้วยแล้วก็ คุณเบิ้ลนะคะแล้วก็ขอโทษไปยังประชาชนที่อาจจะตกอกตกใจตอนที่เปิดเข้าไปแล้วนึกว่าเป็นเขาเรียกว่า อาจจะกลัวว่าเป็นมิจฉาชีพแต่อันเนี้ยเป็น Official นะคะแต่อาจจะเหมือนจริงสักนิดนึงเพราะช่วงนี้นะคะแน่นอนเรื่องที่เราจะต้องเฝ้าระวังของใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับ นู่นนี่นั่นที่เป็นลิงก์เป็น call center เป็นโอนเงินอะไรเงี้ย มันมีเยอะนะคะ อย่างวันนี้เองอ้อมก็ได้รับ อันเนี้ยไม่ได้เป็นของปลอม อันนี้เป็นของจริงกฟผ.ค่ะ พอดีแอดไลน์เขาไว้นะคะคุณผู้ฟัง เขาก็ขอแจ้งเตือนประชาชนว่าระวังมิจฉาชีพ หลอกลวงให้ติดตั้งแอปพลิเคชัน โดยส่งลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะคะ คือเขาบอกว่าไม่มีนโยบายชักชวนให้ลงทุนทำธุรกิจผ่านสื่อ แล้วก็แอปที่ถูกเนี่ยจะต้องดาวน์โหลดจากแค่ Play Store หรือว่า App Store เท่านั้นนะคะคุณผู้ฟัง แล้วเขาก็บอกว่าอย่างนี้แหละ คืออันนี้เวลามีข่าวอะไรเงี้ยมันก็ต้องมาเตือนกัน เพราะตอนนี้มิจจี้ทำงานแบบถาโถมมากนะคะ ขยันทำเหลือเกิน จนเราก็ต้องคอยบอกกัน และบางทีอัปเดตแทบไม่ทันอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งอีกอันหนึ่งที่จะต้องอัปเดตสำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของคุณศรีสุวรรณนะคะ ก็ล่าสุดนะคะ มีคำสั่งสั่งเพิกถอนสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยของคุณศรีสุวรรณไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อาจจะโดนสื่อหลายสื่อแซวนิดนึงว่าเป็นนักร้องไร้สังกัด แต่อะ คนเรามีสิทธิ์สงสัยได้นะคะ แล้วก็มีสิทธิ์หาคำตอบได้ ก็มีขอบเขตกันทุกคนค่ะ
พุทโธ